พี่น้องครับบรรยากาศยามไร่ยามนาครับมากินข้าวปลายนาครับกินก้อยกุ้งกินย่างไส้ครับฉลองเกี่ยวข้าวแล้วผมบรรยากาศอีแม่ครับไอ้เซฟคำจันทร์ครับกำลังเฮ็ดกับข้าวสู่กินครับกินเที่ยงนะกินตามทุ่งทุ่งนาครับบรรยากาศม่วนๆอีสานบ้านเฮาครับยามหนาวพอได้ขี่ฮอดบ้านนะนี่ ไอ้เซฟคำจันทร์ครับคุณแม่ผมครับกำลังเฮ็ดกับข้าวสู่กินนะพุ่นนะ มาฉลองเกี่ยวข้าวแล้วครับ อย่าเรียบสวัสดีครับ
นี่นะจ้า ผู้ใจบ่แม่หยังก็แม่โขง ออนทัวร์บ่
แม่แล้วครับแม่แล้ว
โอ
โอ้แม่
โอ้
้
เรียบเบิ่งประจำเด้อ
พุ่นนะ
แม่เรียกเบิ่งประจำเด้อจ้า
แนวกินนี่ครับนี่ ครับขอบคุณครับ
จ้าจ้า
เฮ็ดหยังกินครับมื้อนี้
โอ้ยปิ้ง
อันนี้ปิ้งปิ้งใส่หมูอันนี้
ปิ้งใส่หมู
ปิ้งใส่หมูเนาะ
จ้า
ปิ้งใส่หมูกับก้อยกุ้ง
โอ้ก้อยกุ้งก็มีแม่นี่กุ้งฝอยแม่นี่
ก้อยกุ้งเอ อกุ้งฝอยนี่
อีกกุ้งเต้นอะไรนี่เนาะ
กุ้งเต้นออกจาก
<laughs> พี่น้องเอ้ยกุ้งเต้นมันนอนแล้วครับมันอยากนอนแล้วนี่
มันตาย มันนอนเลย
<laughs> กุ้งนอนแล้วนี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ
ยังสม
มากินข้าวห้อยข้าวหน้าพี่น้องเอ้ยสลองเกี่ยวข้าวแล้วทงหนึ่งนะ
มาครับ
ย่างใส่ก้อยกุ้งครับนี่คุณนะไอเซฟคำจันทร์ครับกำลังดังไฟจี้ดังเข้มมากินนะครับนี่
เออไอ้คำจันก็ดี
<laughs> พี่น้องเอ้ยดิ
คักคักคักยังว่างามจ้า
มาด้วยครับมากินข้าวในกันครับ ยามหนาวครับมากินข้าวทุ่งไร่ทุ่งนานะ
กินเข้มแก้เบียร์ก่อน
จีดังเข้มแก้มเบียร์ก้อยกุ้งแก้มเหล้าขาวก็มีเนาะนี่
โอ้เพียบเพียบเพียบ
เห็นบ่ครับนี่จีดังเข้มแก้มเบียร์ครับก้อยกุ้งนี่แก้มเหล้าขาวไม่ได้ว่าเล่นนะอีหลีนี่นี่เห็นบ่นี่ขวดนะครับนี่ขวดเหล้าขาว <laughs> ข้าขนาดได้นี่
นี่ ยินบอกยินบอกบักควรมึงได้ยินไม่เท่าบอกบอก ทีมงานไม่เท่าเด้อนี่ทีมงานไม่เท่าเด้อ
ทีมงานไม่เท่าเนาะ โอ้ยข้าขนาดไปนี่จีดังเข้มแก้มเหล้าขาวครับนี่ แก้เมื่อย <laughs> โอเค
โอ้ตีทิพย์ก็มานำเนาะ
ดูซ่าได้กล้อง ฮะดูซ่าได้ครับ บ่ได้ดูดเด้ใส่ซ่อนใส่ใส่
ใส่ซอสอันนี้นะนี่นะซาน้อยๆนี่
จีดังเข้มครับนี่
เขียนฮ้อน
อยากมาออกมาน้ำกันเด้อ
หนังเข้มควายเนาะ
มากิน
หนังเข้มควาย
เอาไปให้ยาย เมื่อแก้มก่อนโน้จะบาดเงา
เอาไหมเจ้าเอาไหมเอาไหม
สอนมันนะ
เบิ่งถ่ายเบิ่งโน้นนี่
เอามามา
ได้บัตรแล้วไป
เลยก็หยาบอยู่บ่
มุกมันจะมา
หยาบอยู่บ่หนังเข้มมา
เอามาน้ำกัน
พอดีเนาะพอดีคักอ่อน
แซ่บไหม
เอา
นี่ครับพี่น้องครับ
เด้นี่แม่ทิพย์รออยู่ห่ะ
กินข้าวปลาข้าวนาพี่น้องเอ้ย
แม่ทิพย์ได้นี่อันนี้ห่ะ
ปิ้งไส้ครับ
เอา เอาที่พากันไปมุก
ส่วนนี้ครับที่นครพนมนี่ครับยามเช้าอากาศเย็นครับส่วนยามสิบโมงสิบเอ็ดโมงหาเที่ยงอากาศร้อนจัดเลยครับช่วงนี้นะ
กำลังร้อนอยู่
ครับซื้อมาเข้มบ่เอ้า
เออหนังพิมพ์หนังพิมพ์ด้วยนี่
นี่ครับ หนังเข้มครับนี่หนังเข้มใหม่นี่
เออ
อ้วนขนาดไหม ซิมหนังเข้มครับ
ผมมีตัวเดียวกับปูมีสองตัวได้ไหมครับ
อืม
มันเหี้ยละตัวหนึ่ง
จี้กับปูจี้หอยครับนี่หอยสองหน่วยเอา
มีเวลาไปหาเหกลางคืนใครอยู่ ไปหาไว้กลางคืนจะสามารถ มืดแหลมหอยกับกระปุก
อืม เนาะแม่แล้วรู้สึก
ไม่จาน
อืม
แม่เอาปืนฉลุดมาแล้วก็
แม่ปลานี่ยังกินนี่ ปลากระเดิดนี่
จ้าม
จ้ามเนาะ
จามจามจามแก้มเหล่าแล้ว
จ้ามปลาซิวเต็มเหล่านี่
เอาครับ
ฮานแซ่บ
กินแซ่บขนาด
ปลากระเดิดพยายามล่อปลาเมื่อกี้นะครับนี่
เด้อหนังเข้มแซ่บเด้อ
ได้พอปิ้งครับ
ออน
ของแม่เรียบมันแซ่บเลย
อ้าวมาไม่เรียบแซ่บหมด อ่ะนี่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 ของไม่เรียบแซ่บขนาดใจเด้อค่ะของไม่เรียบแซ่บขนาด
บรรยากาศม่วนๆครับ ครับแซ่บผักแซ่บแน่เนาะทางกิม
โอ้หลงละนี่เอามา
นี่เรากินครับนี่ ปิ้งปลากระเดิดครับ ปลาเค็งหามาได้กินปลากระเดิดแทนครับนี่
ปลาเค็งมันปลาเค็งมันยังบ่ทันถึกไส้เนาะปลากระเดือถึกไส้ก่อนก็กินก้อนเลย
ปลาน้อย
อาหารบ้านนาครับปิ้งปลาก้อยกุ้ง
อืมธรรมชาติมาธรรมชาติก้อยกุ้งน้ำ
ย่างไส้ปิ้งไส้ครับ
เอ๊ะมือ
ปูยำนานี่ครับนี่ยำเกี๊ยวเข่านี่ครับปูมันได้นี่
ปูแม่ กับปู กับปูแม่ครับ
ปูแม่เนาะนี่โอ้ยพี่น้อง
มาเด้อ
เจียวกับปูเสียบเนาะ
ผักกระเดาออกจากหน่อยก่อน
พี่น้อง นี่ปูนะข้าขนาดกรอบหอมเนาะ ครับ
ไม่รู้อันนั้นใช่ละบัว
ปิ้งกับปูจี้หอยจี้หนังเข้มครับ
ใส่แล้วนี่ ใส่แล้ว
กำลังเหลือสอง
มกนี่เสียปลายเนาะนี่
แซ่บนะหมก
โอ้ย
ความสุขของคนไทยบ้านครับอยู่แบบพอเพียงนะครับอยู่ตามไร่ตามนาครับพี่น้องเอ้ยนี่
ตาลาย
แม่เรียกตาลาย
ยามรอบยามไส้ครับหาซ่อนกุ้งครับมาก้อยกินนะนะ นี่ครับปิ้งปลากระเดิด
คือไม่อันนั้นได้
มันต้องจ้ามเลย
มันใหญ่โพด
ต้องจ้ามป่านี่ต้องจ้าม
อ่ะ
โอเค ค่าขนาดนี้ อากาศหนาวๆพิงไฟพี่น้องเอ้ย
นี่เอาตัวนี้บัวนี่เอาตัวนี้จะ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 ให้มาฮอดพี่นี่มันหนีบได้อยู่ตัวนี้อย่ามันเงงปลาซิวกันเลยในนี่ปลาเนี่ย
นี่ละแม่ อันนี้จ้ามปลาซิว <laughs>
จามปลาซิวพี่น้องเอ้ยนี่ ตัวน้อยขนาดแม่ปลาซิวใด
จ้ามปลาซิวขมเรียบได้
แกมเราขาว
เอา บุเขามาให้เจ้าหัวหน้ามิ
นี่ก็เอิ้นใส่อยู่แม่บัวเจ้าไปสิ แม่บัวสิไปพุ่นแล้ว
เดี๋ยวเราไปเรียกป้าผมไปย่างเอาตัวนี้ฮะ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องเลยพี่น้องเลยนี่ ไม่หีบบุมีครับหายาก
กินข้าวป่ามันเป็นแน่
นี่กินข้าวป่าครับนี่ หาตามธรรมชาตินี่แหละ เด็กย่างก็ได้เอาไอ้กล้องนี่ ปิ้งปิ้งนี่ น้องเอ้ย นี่ไว้น้องเอ้ย ปิ้งแก้ไฟนี่คักนี่ โอ้เต็มนี้มืดอีกกล้องนี่เอานอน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 
บอกโอ้ทุก
ปลาซิวปิ้งปลากระเดิดครับนี่ วันนี้ครับได้เวลาแล้วครับก้อยกุ้งครับ ย่างใส่กับปิ้งปลากระเดิดแรกจะสุกนะครับนี่ ก้อยกุ้งวันนี้ครับนี่มันจังบ่คาวบ่จังบ่อืดนะ รอเวลานะครับ ก้อยกุ้งนอนก้อยกุ้งเต้นครับ ก้อยกุ้งเต้นครับมันตายแล้วครับก้อยกุ้งนอนนะ
กุ้ง กุ้งนอน
พี่น้องนี่
นอน
ก้อยกุ้งนอนครับนี่มันตายมาแล้วนะนี่
เอออันนั้นจะก่อนเอาเอาประมาณ
นี่ครับสูตรก้อยกุ้งอีสานบ้านนาครับนี่ สูตรไผ่สูตรมันครับนี่
มันบ่แม่นก้อยป่าไอ้บัวพอเฉพาะสะก่อนเช้า
จะมาส้มบ่ ก้อยกุ้งนี่ครับเป็นเมนูที่ง่ายสุดเลยครับนี่ ล้างมันสะอาดแล้วก็ใส่มะพริกข้าวคั่วผงชูรสแล้วก็ผักเครื่องหอมแล้วก็มีพวกไอ้น้ำปลาก็แล้วเลยครับใส่น้ำปลาได้ใส่ปลาแดกก็ได้ครับนี่อ๋อนี่ครับ
อืม
ก้อยกุ้งนี่ครับขาดได้เลยข้าวคั่วนี่ครับนี่
อืม
เห็นสลายแห้งหอมไหมนี่พอแล้วไหมสำนักละ
อืม
ก้อยกุ้งครับนี่ ก้อยกุ้งสูตรลูกทุ่งไทยบ้านครับ
ผงชูรสน้ำปลาในวันนี้เนาะ
ผงชูรส
ปลาแดก
ใส่ปลาแดกนี่ปลาแดกนี่
น้ำปลาเท
อันนั้นปลาแดกตำมะฮุ่งนะอันนี้ปลาแดกต้มอันนี้
อืม
แค่น้อยก็แค่น้อย
ครับ
อืมเอา
มันเค็มปลาแดก
พอละ
ตัวหอม
หอม
เทลงครับ
หอมเลย
เทลง
ซอยแล้วบอก
ยังยัง
อืม
ขาดผักเทวบ่ได้เด้อ
พอแล้ว
ผักเทวครับมันผักเทวใส่บ่
เอาไปเอาซอยแล้วได้เอากินกับแบบนี้ไว้ห่อ
ซอยแล้วบ่
เออกินกับใช่แล้ว
เอาไปห่อเนาะ
เออไว้ห่อ
ได้เอามา
เต็มกระตุก
เนี่ยเออ
แล้วนะครับก้อยกุ้งเต้นครับ
ซิมนะแม่บะนี่ อืม
อำนาวเดี๋ยวจะเรียก
ยัง
หยัง
บันถุงมักนาวค่ะมันสิมีผักอีเลิศ
เพราะโอ้
พันยังแม่นี่นี่
ผักอันนั้นนี่
พักสไลด์บ่
ผักสไลด์
มันคือว่าอยู่ใกล้นี่แท้ว่าใครจะไปหา
นี่ครับ ผักกินกับนี่ผัก
ยอด
นั่นแหละ
เอา
เพลผักอีเลิศครับนี่ จะเลือกไปใส่นี่ อยู่ไซอยู่ไซปลูกเอาบ่นี่
นี่นี่นี่แม่นเมื่อ
ผักธรรมชาติครับเกิดตามคลองน้ำนี่เนาะ
จ้า นี่เด็ด
ผักกระถินนี่ครับก้อยกุ้งกระคักแล้วนี่ครับแนวของมันเลยนี่
แล้วหนูก็ต้องมานี่นี่นี่ครับค่ะ
น้องเอ้ย ธรรมชาติบ้านนาครับนี่กินของธรรมชาติแล้วนี่
ธรรมชาติ
ปลอดสารพิษพร้อมเนาะ
บ่ได้ซื้อได้อย่างของ
ครับ
ของสารพิษ นี่ เอาที่
ข้างขนาดไปน้องเอ้ย
ทุกละเออเอาไปซะนะ
โอ้ยพี่น้องครับนี่
ตักอะไร
ปิ้งปลาซิวข้างขนาดไหม
มึงบ่มีไม้จ้ามเฮ้ย
ผมนะ
จ้ามปลากระเด้อ
พี่น้องครับเซฟคำจันทร์ครับนี่
ไม่นายเอ้ย
ทุบหนังเข้มครับ
เลี้ยงหมูได้นี่นี่
หนังเข้มแซ่บขนาดปิ้งปลาซิวครับเป็นตาแซ่บครับนี่ ซิมจะครับหัวหน้าปะ
ติดใจหั่นภูมิใจบ่เคยกินจักเทื่อปิ้งปลาซิว
เดี๋ยวปลาซิวเอาเฮ้ยเนาะ
นี่พี่น้องครับ
โอ้ยก็ได้
รสชาติหนึ่งมันสีหอมๆแล้วกับมีคมหน่อยครับนี่คมขี้ปลาซิวนะ ได้เวลากินข้าวแล้วครับวันนี้ครับนี่ ก้อยกุ้งจีหนังเค็มปิ้งปลากระเดือดไปได้มาเรียบแซ่บบ่
แซ่บ
โอ้แซ่บพี่น้องเลยนี่
แซ่บแซ่บ
แนวกินตามบ้านนาครับ
จังซี่จังซี่
ของป่าของตามทุ่งนาธรรมชาติครับนี่ทั้งปลาทั้งกุ้งกับพวกผักครับเก็บตามหัวตามห้าวนะนี่ปลานี่แซ่บเนาะปลากระเดือดเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปลากระเดิด
มันหอมมันกรอบมันนะ
ไปมันมันมันหอมอ่ะ
นัวได้นี่นัวนัวมันมัน
ว้าค่ะทำกินกับก้อยเนาะค่อยเห็นเพิ่นเอามากินข่อยละลองเบิ่ง
แซ่บที่ใจเนาะ
อันนี้คือดอกมะกะทินนี่ก็ได้
แม่น
รสกระถินเอากิน
อืม
ดอกมะกะทินนี่แซ่บนี่ก็ได้
ได
ปิ้งปลานี่
้แซ่บ
เป็นตาแซ่บเนาะเจ้าเนาะ
อืม
กินโลดแต่เจ้าค่อยๆกินทางเข้มดอก
อืม
เออ นี่ครับพี่น้องครับ
มาพันกันนี่แซ่บจะได้นี่
แซ่บ
ข้าขนาดนี้
มาก๊อกที่
มากินบ้านข่อยครับเอาไหน
ที่จะหนังเค็มหนังเค็มเตือนน่ะ
หนังเข้มหน้าแซ่บนี่นี่
ไปเกี่ยวจะอยู่
โอ้บ่ยากบ่ยากค่อยบ่กินแจ่วค่อยกินก้อยกุ้งบ่ค่อยกินก้อยกุ้งแล้วจบ
นี่หาเจ้า
หนังเข้มเนี่ยแซ่บ
แซ่บ
มาเด้อครับกินข้าวในกันครับข้าวเที่ยง
เฮ้ย
บ่จางบ่ออก
เป็นไงก๊อกพอดีป่ะ
พอดีบ่ก้อยกุ้งก็พอดีบ่ก๊อกก้อยตี้เอานะ
นี่ครับปิ้งปลาครับ
ไปกินไปกิน ไปกินข้าวป่า
เขาน้อย
เออนี่พี่น้องเลย
อืม
ข้าขนาดนี้ คุณนะ
อื
แซ่บแซ่บแซ่บ
ม แซ่บแซ่บ
ก้อยกุ้งแนวแซ่บบ้านเฮาครับ
แซ่บแซ่บ
เกือบกับปดบ่ได้
เอาเลย
โทษเด้อ
เอาเลยเอาเลย
เกือบมาปดบ่ได้เกิด
<laughs>
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติบ้านเฮาครับ กินตามมีตามเกิดครับ
ก็ไปซื้อได้หนึ่งจะมา
อืม
ข้าขนาด
ไก่แท้ อันนั้นไก่ยักษ์มาก็รู้
เฮ้ยไปทำไมลูก
อืม เออ
นะแล้ว
สู้ไปก็พอดีเนาะ ก็พอดีครับ
น่าจะหัวก่อน กอกอยู่เลยอันนี้กอกเลย
เอาก่อนส่งมา
อยู่ด้วยมาซุกความมากรอบเลย
หาเหี้ย
พอดีข้างนอกนี่เนาะ
เติมน้ำ
ยางใส่พอดีแซ่บครับนี่
น้ำความประกอบเลย
เติมน้ำขอนา มาเต้นมาเติมน้ำขอนา
มาไหวเฮาเนาะสั่งมันเนาะ
ไม่ได้กินแล้วไม่ปลาซิว
คือว่า
กินไหม
กินก้อยกุ้งกันหน้านี่
รักมันเคยซิมมึงดู
ชิม
แต่ว่ามันก็ว่าเคยมันเคยกินมึง จำไป
ห่อใบอีเลิศครับนี่
เลือกแซ่บกว่าบ่
แทบกว่าจังว่าให้
ปากมันนะ
ภูมิใจคืน
ไม่จามไปที่แรกพุทธ
มา
โอ้แซ่บขนาดนี้
ไอ้แล้วจงเอาจากไว้ให้เพื่อนค่ะแซ่บนะ
หมดเลยเนาะ
มันมันมันเนาะมันมันมันเนาะอ่อนคือเก่า ของไม่เรียกแค่หมด ก็หนังเข้มก็แข็งที่ออกมามันแข็งเป็นน้ำเฮา
หนังเข้ม หนังเข้มมันได้ยัง